สวัสดีครับ Dream service mdf ความรู้ของเก่า วันนี้จะมาให้ความรู้ของเก่าเกี่ยวกับการนำขวดเก็บขวดใส่กระลังไปขายนะฮะมีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าขวดที่เอาใส่กระลังเนี่ย สามารถเอาขวดเก่าใส่ได้ไหม ร้านเขาจะรับซื้อไหม ร้านรับซื้อของเก่า เขาจะรับซื้อขวดสะอาดเท่านั้นนะฮะเพื่อนๆขวดสะอาดและสติกเกอร์อยู่ครบ เขาจะรับซื้อถึงจะรับซื้อเป็นขวดที่ใส่ลังไปแบบนี้ นะราคามันก็จะดีกว่า ขวดที่เขาชั่งกิโลขาย ถ้าหาก ขวดสกปรกเช่นมีดินมีขี้โคลนติดตาม ปากขวดหรือติดตาม ขวดต่างๆเนี่ยบริเวณขวดเนี่ยติดเละเทะไปหมดเลย พวกดินพวกตมติดเยอะ แบบนั้นเขาจะซื้อเป็นขวดเสียก็คือขวดที่ชั่งกิโลขายเอาง่ายๆขวดเสียก็คือขวดที่เขาชั่งกิโลขาย นะฮะ เขาจะตีเป็นขวดเสียไปเลยถ้าหากมันสกปรกเยอะจนน่าเกลียดจนเกินไป หรือบางที ขวดสะอาดอยู่แต่ว่าสติกเกอร์ลอกออกจนหมดแล้วแบบนี้เขาก็จะตีเป็นขวดเสียไปเลย เขาจะไม่ซื้อเป็นขวดใส่ลังนะฮะ ขวดใส่ลังที่เขารับซื้อนะฮะสรุปเลยขวดใส่ลังที่เขารับซื้อ 1 สติกเกอร์อยู่ครบถึงแม้ว่าตัวสติกเกอร์เนี่ยมันจะมีความจืดจางลงก็ตามแต่สติกเกอร์ต้องอยู่ครบ 2. ขวดต้องเป็นขวดสะอาด ถ้าหากใครได้ขวดสกปรกมา ยกตัวอย่างเช่นหน้าฝน พวกดินพวกโคลนพวก ขี้โคลนมันติดตามปากขวดติดตามขวดต่างๆเนี่ย เราก็ต้องเอามาล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง ให้เป็นขวดใสสะอาดแบบนี้ และสติกเกอร์ต้องอยู่ครบถึงแม้สีมันจะจืดจางก็ตามแต่สติกเกอร์ต้องอยู่ครบและ ขวดมันต้อง สะอาด เขาถึงจะรับซื้อเป็นขวดใส่ลังให้นะฮะเขาถึงจะรับซื้อเป็นขวดใส่ลังให้ เฮ้ยแล้วทีนี้มีคนสงสัยว่า ถ้าหากสติกเกอร์มันบิ่นออกเล็กน้อยไม่ว่าจะบิ่นตรงนี้ออกเล็กน้อยอยู่ด้านล่างก็บิ่นออกเล็กน้อยหรือว่าไอ้ตัวนี้ดีแต่ว่าด้านบนมันบิ่นออกเล็กน้อยแบบนี้ก็ใส่ไปได้นะฮะ ขายเป็นขวดใส่ลังได้ แต่ถ้าหากมัน ลอกออกหมดเลยไอ้ตัวใต้ก็ออกหมดไอ้ตัวบนก็ออกหมดแบบนี้เขาจะ ตีเป็นขวดเสียไปเลยก็คือชั่งกิโลขาย ก็จะมีประมาณนี้สำหรับการ ซื้อขาย ของเก่านะฮะขวดที่เขาใส่ไป ร้านรับซื้อเขาฝากมานะ บางทีนะก็มีคนหัวหมอนะฮะมีคนหัวหมออยากได้ แต่เงินอย่างเดียวแต่ไม่เห็นใจ ร้านใหญ่เขา ก็เอาขวด สกปรกมาผสมกับขวด สะอาดแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับเพื่อนๆจะเอา ฝั่งหนึ่งเนี่ย 4-5 ขวดเนี่ย4 ขวดเนี่ย เป็นขวดสกปรกมีคราบดินคราบ ขี้โคลนติดอยู่ แล้วอีกฝั่งหนึ่งสะอาดหมด แบบนี้ถ้าเขาไปเจอเนี่ย เขาจะตีเป็น ขวดเสียทันทีเลยเขาจะเอาไปชั่งกิโลทั้งหมดเลย นอกเสียจากว่าท่านจะไปหาขวดใหม่มาใส่ นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ บางคนมักง่ายนะซื้อ พวกกล่องลังเนี่ยแล้วก็ขวดเนี่ยที่ใส่ลังเรียบร้อยเนี่ย มีหลายร้อยลังบางคนก็ เฮ้ยผมคัดให้อย่างดีอย่างโน้นอย่างนี้นะฮะ ก็คิดว่าเอาไปที่ร้านเขาจะไม่ตรวจหรอกร้าน ที่เขาซื้อน่ะเขาจะไม่ตรวจหรอกเพราะของมันเยอะเสียเวลาตรวจอย่างเงี้ย ร้านที่เขาละเอียดเนี่ย เขาจะเปิดออกเลยนะเขาจะให้พนักงานเนี่ย เปิดเช็คทุกลังเลยเปิดเช็คทุกฝาเลย บางคน เอาขวด ของยี่ห้ออื่นมาผสมกัน บางคนเอาขวดสกปรกมาผสม พวกหัวหมอตุกติกก็มีเยอะครับเพื่อนๆร้านที่เขาละเอียดเขาก็จะเช็ค ทั้งหมดเลย อย่างน้อยๆนะเอา คือไม่ถึงกับดินเต็มไปหมดหรอกครับเพื่อนๆคือ เราไม่ต้องจำเป็นไปล้างทำความสะอาดแบบให้มันเกลี้ยงให้มันแบบเงา แวววับเหมือนกับขวดที่ออกมาจากโรงงานใหม่ๆหรอก อย่างน้อยๆนะฮะต้องให้มันขาวสะอาดถึงแม้จะมีฝุ่นติดเล็กๆน้อยๆก็ได้แต่ว่าอย่าให้มันมีดินเศษดินเศษโคลนติดเลอะเทอะจนเกินไป นะ ก็จะมีประมาณนี้ แต่สำหรับบางคนนะ เมื่อกี้พูดไปถึงคนที่หัวหมอเอาขวดเก่าไปผสมกับขวดใหม่แล้วก็เอาของยี่ห้ออื่นมาผสมกับ ของอีกยี่ห้อหนึ่งอย่างเงี้ยแบบนั้นไม่ได้ แล้วทีนี้ก็จะมี หลายคน ก็มีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเอง เขาก็ล้างทำความสะอาดนะเช็ดไปให้ดีเลย พอไปขายให้ร้านใหญ่เขา บางทีร้านใหญ่เขาเห็นใจนะคือเราอุตส่าห์เช็ดไปให้อะไรเรียบร้อยแล้ว เขาก็มีค่าน้ำใจฮะในการเช็ดทำความสะอาดนะ ก็จะให้ทิปเราสำหรับบางร้านนะสำหรับบางร้านก็ให้ทิป บางทีก็อาจจะซื้อในราคาตามปกติแหละ แต่เขาก็จะให้ทิปแยกอีกต่างหาก หรือบางร้านเนี่ย เขาก็จะบวกนิดๆหน่อยๆนะฮะ อาจจะบวกเพิ่มจากจะซื้อลัง 13 บาท ก็จะซื้อลัง 14.5 14 เฮ้ย ไม่ใช่ จากจะซื้อ 13 บาท ก็จะซื้อ 13.5 ถึง 14 อย่างเงี้ย เขาก็จะบวกไปให้แบบนี้เลย สำหรับคนที่มีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตัวเอง ก็จะมีประมาณนี้ครับเพื่อนๆ สำหรับการคัดแยกขวดเอาใส่ลังไปขาย สวัสดีครับ